อ่ะ วันนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับซึ่งทางไทยเราเนี่ย คุณสีหศักดิ์ได้เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียโดยไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ ไปพักที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลที่กรุงกัวลาลัมเปอร์โดยมีการหารือกับพลเอกณัฐพงษ์พลาวแก้วรองเสนาธิการทหารซึ่งเป็นตัวแทนจากกระทรวงกลาโหมเพื่อกำหนดกรอบการชี้แจงทำความเข้าใจกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอาเซียนในการประชุมเช้าวันนี้นะครับ กระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวย้ำจุดยืนของรัฐบาลในเรื่องการหยุดยิงนี่เป็นการพูดก่อนที่จะเข้าประชุมนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองฟังดู แล้วลองตระหนักดูว่าก่อนเข้าประชุมเราเป็นอย่างนี้เดี๋ยวประชุมเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวย้ำจุดยืนของรัฐบาลในเรื่องการหยุดยิงครั้งใหม่จะต้องตั้งอยู่บนเงื่อนไขสามข้อด้วยกัน คือกัมพูชาต้องเป็นฝ่ายประกาศหยุดยิงก่อนเนื่องจากเป็นฝ่ายโจมตีทหารไทยก่อนในพื้นที่พลานหินแปดก้อนเมื่อวันที่เจ็ด ธันวาคม ก่อนที่จะเกิดการสู้รบครั้งใหม่ในวันถัดมา การหยุดยิงจะต้องมีขึ้นและต้องมีความต่อเนื่องและกัมพูชาจะต้องแสดงความจริงใจในการให้ความร่วมมือในการเก็บกู้กับระเบิดหรือว่าทุ่นระเบิดซึ่งวางทำร้ายทหารไทยในพื้นที่ชายแดน ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่กัมพูชาลักลอบวางทำร้ายทหารไทยในพื้นที่ชายแดนเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดการสู้รบขึ้นในครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หลังจากที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ช่องอานม้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม และต่อมาในวันที่ สิบ พฤศจิกายนทหารไทยรายที่ เจ็ด ก็ไปเหยียบกับระเบิดขาขาดที่บริเวณห้วยตามาเรียบนเขาพระวิหารทางตะวันตกเฉียงเหนือของตัวปราสาทพระวิหารจนเป็นเหตุให้นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือนายอนุทินชาญวีรกูล ประกาศยุติการดำเนินการตามแถลงการร่วม สี่ ข้อซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศได้ตกลงร่วมกันเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมในระหว่างการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากที่ทหารนาวิกโยธินของไทยเหยียบกับระเบิดหลังจากและเมื่อวานนี้นะครับทหารนาวิกโยธินของไทยเนี่ยก็เหยียบกับระเบิดขาขาดอีกคนหนึ่งเป็นรายที่แปด ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านพื้นที่จังหวัดตราด ข้อตกลงในแถลงการร่วม ทั้งสี่ข้อได้กำหนดแนวทางที่ทั้งประเทศไทยและกัมพูชาจะต้องปฏิบัติร่วมกันในเรื่องการถอนอาวุธหนัก เรื่องการเก็บกู้กับระเบิดการปราบปรามสแกมเมอร์อาชญากรรมออนไลน์และการจัดระเบียบชายแดนในพื้นที่หนองจานและหนองยาแก้วของจังหวัดสระแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับจะทำการชี้แจงถึงความจริงใจของไทยที่มีต่อกัมพูชาในเรื่องของปัญหาสันติภาพ โดยจะมีการย้ำจุดยืนคือไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในการแก้ไขข้อพิพาทและก็จะมีการพูดถึงสาเหตุความรุนแรงที่นำไปสู่การสู้รบ ซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมนะครับว่ามาจากการที่ทหารไทยเรา ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสามนายบริเวณพลานหินแปดก้อนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของภูมะเขือเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมตลอดจนการเผชิญหน้าในพื้นที่ชายแดนจากการละเมิดของฝ่ายกัมพูชาที่ไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงที่มีอยู่ร่วมกัน มีรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากเมียนมาเนี่ยจะไม่เข้าร่วมประชุมในการประชุมวันนี้นะครับและหากมีข้อเสนอเรียกร้องให้ที่ประชุมมีการหยุดยิงจะไม่มีการตกลงใจใดๆกับเรื่องดังกล่าวให้เป็นหน้าที่ของกองทัพและฝ่ายความมั่นคงของไทยหารือร่วมมือกัน การสู้รบครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม มีสาเหตุจากการที่ทหารไทยเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดในบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนเป็นเหตุให้แม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินผัดพาดกลาง ซึ่งเป็นแม่ทัพภาคสองในขณะนั้นประกาศปิดชายแดนและปิดปราสาทตาเมือนธมในช่วงบ่ายวันเดียวกันก่อนเกิดการปะทะกันขึ้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนคาดหวังว่าการพูดคุยของผู้นำไทยกับกัมพูชาในตอนเช้าวันนี้ น่าจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งและลดความตึงเครียดแล้วนำไปสู่การหยุดยิงเพื่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค อันวาอิบราฮิมได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะครับถึงการโทรศัพท์พูดคุยกันเมื่อวานนี้โดยเป็นการพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทยและนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเพื่อหารือถึงแนวทางที่ดีที่สุดในการคลี่คลายความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจากการสู้รบตลอด สิบห้า วันมาที่ผ่านมา อันวาบอกว่าข้าพเจ้าได้เน้นย้ำถึงความสำคัญที่ไทยกับกัมพูชาต้องยึดมั่นในแนวทางการเจรจาพูดคุยแก้ปัญหา ต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันเพื่อยุติความตึงเครียดและรักษาไว้ซึ่งสันติภาพความมั่นคงในภูมิภาค นายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้พูดถึงการประชุมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมและเป็นเวทีหารือที่สร้างสรรค์สำหรับทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริงในการเจรจาอย่างเปิดเผยเพื่อใช้สันติวิธีแก้ปัญหาขัดแย้งเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ยั่งยืนและเป็นธรรมมากขึ้นนะครับก็ดูจากเนื้อหาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับคุณปรเมศครับ
ครับ
คิดว่าจะจบไหม
ไม่จบหรอกครับ เพราะว่าเอ่อเมื่อเช้าผมฟังเอ่อพี่เป๊ปซี่นะเอ่อโฟนอินมาจากกัวลาลัมเปอร์นะอ่าแล้วก็คือท่าทีคือโชคดีที่รัฐมนตรีต่างประเทศชุดนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปเกรงใจใคร
<laughs> ทำไมเพราะอะไรทำไม พี่เป๊ปใช่ไหม อ่าครับ อืม อ่า
ไม่ได้ถือกระเป๋าให้นักโทษมาก่อน
คือนายกไฟเขียวด้วย
นายกคือเราเป็นทีมเดียวกันหมดเลยทุกอย่างแล้วเนี่ย
อ่านายกไฟเขียวด้วย ใช่ใช่ ฝ่ายกองทัพฝ่ายกระทรวงต่างประเทศแล้วก็รัฐบาล
อย่างที่เมื่อกี้คุณโต้งอ่านเนี่ยก่อนเข้าประชุมเนี่ยท่านสีหศักดิ์ก็คุยกับรองเสทหาร
นะฮะ ใช่
นะว่าเออเราจะต้องไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีเรื่องการหยุดยิงในเวทีตรงนี้
ครับ อืม
เวทีตรงนี้เนี่ยถามว่าไทยไปทำไมนะครับก็ไปเพื่อให้เห็นว่าเออโอเคเราก็พร้อมจะคุย
อ่า เราจริงใจอืม
เราก็เป็นพวกชาติที่มีอารยะเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่พวกป่าเถื่อนนะครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกอ่ะเออเราก็มีจุดยืนของเรา
อ่า
นาทีนี้เนี่ยนะถ้าดูท่าทีของนายกอนุทินซึ่ง ก็โชคดีอีกที่ไม่ใช่อุ๊งอิ๊งเป็นนายกตอนนี้นะ นายกอนุทินบอกว่าใครที่จะมาบอกให้เราหยุดยิงช่วยไปบอกไอ้คนที่มันยิงเราก่อนให้หยุด
เออนั่นแหละ
ถูกไหมเออ
เนี่ยวันนี้มันก็ยิงเราอีกเนี่ย
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็คืออันวาอิบราฮิมทำขึ้นมาเพื่อที่จะ สนอง ประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นเองนะอันนี้เป็นการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนรอบพิเศษนะไม่ใช่วาระประจำนะ
ครับ อืม ใช่
จัดขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะฮะเราก็ไปไปก็ไปดูที่ว่าเขมรมันจะโกหกอะไร
อืม
นะครับโกหกมาท่านสีหศักดิ์ก็ตบบึ้งเหมือนตอนไป
ยู เอ็น ใช่ไหม
เจนีวาออตตาวานั่นแหละครับ
อ่า ครับ